ไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
เพราะมันอิ่มแล้วอย่างเงี้ย
หลวงพ่อเยื้อนเนี่ยกอดผมพ่อแล้วท่านก็บอกว่า เอาสติแนบแนบเลยเอาสติแนบเลยแนบเลย
ใช่ คือหลวงพ่อเยื้อนนั่นแหละ ท่านต้องชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าหลวงพ่อเยื้อนเนี่ยท่านจะชำนาญเรื่องจิตใช่ไหม
ครับ
เพราะคุณพ่อไม่มีข้อโต้แย้ง ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะพวกที่มีเจโต มันไม่มีข้อโต้แย้งมันเห็นเหมือนกันหมดไง
ครับ
พวกหลุดพ้นเพราะว่าพวกที่มีเจโตปริยญาณมันไม่ใช่มีทุกคนได้ไง
ครับพ่อโอ้ทำไมผมถึงยังมี
มันปุ๊บในขณะเนี้ยเห็นมันก็ขาดทันทีเลยเห็นไหม
อ๋อใช่ครับ
นั่นแหละไอ้นั้นมันหลอกลวงเฉยๆเป็นอวิชชาไง
อ๋อ
ท่านถึงเรียกว่าอวิชชาสัญญาอุปาทาน
ครับ
ทีนี้ ของท่านมันเข้าถึงตรงนี้ สมบูรณ์แล้วแต่ทีนี้เพียงแต่ เราไปเผลอสติปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็ ไปอุปทานไง
ครับ
สัตว์โลกก็ติดอุปทานแต่เขาไม่ได้เข้าใจไงครับว่าอุปาทานไงหรอก
ครับ อืมครับพ่อ
ก็สังเกตถ้าจะสังเกตความเดือดร้อนของชาวโลกนี่คือเขาไม่ได้ยอมรับตัวเอง เขาจะเกิดการเพ่งโทษคนอื่นไปมองคนอื่นแล้วก็เกิด
อืม
การติเตียนหรือให้โทษคนอื่นทั้งที่เกิดโทษแล้วที่เราอ่ะลูก
ครับ
นั่นแหละ คุณพ่อถึงไม่มีการกล่าวร้ายล้างผลาญใครด้วยประการทั้งปวงไง
อืมครับพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อทำมาเนี่ย มันเอาไปอวดอ้างใครไม่ได้เพราะว่าคุณพ่อสลบไม่รู้กี่ครั้งทรมานจนไม่รู้จะทรมานแบบไหนแล้วไง
ครับ
นั่นแหละคุณพ่อถึงไม่ค่อยมีเสน่ห์ในการพูด จูงจิตจูงใจคนให้คนมาศรัทธารักเล็กอะไรนี้ไม่มีไม่เป็น
ครับ
มีแต่ รสชาติ ที่ขาดสะบั้นน่ะที่คุณพ่อเป็นน่ะ
ครับ
นั่นแหละ เพราะคุณพ่อฝึกมาอย่างนี้ไง
ของผมจูงใจให้คนทำอะไร ให้ลาภให้ผลผมก็ไม่มีนะพ่อมีแต่จูงใจผู้หญิงเนี่ยผมมีเรื่องเดียว
มีมันมีลูก ก็ยศถาบรรดาศักดิ์ของลูกไง
อ๋อครับพ่อ
อันนั้นมันเป็นปรมัตถ์แล้ว
ครับ
มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่มันมีโดยรูปลักษณ์ไง
ครับ
เพราะรูปลักษณ์ในเบื้องต้นของชาวโลกเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นต่อให้ลูกทำอะไรเขาก็เชื่อไงส่วนใหญ่
ครับ
มันไม่เหมือนคุณพ่อของคุณพ่อนี่มันจะเป็นเศษกรรมที่ปกปิดไว้หมดเลยทั้งรูปลักษณ์ทั้งความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งเลยอ่ะ พูดอะไรก็ไม่น่าฟังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ โอเคอันนั้นมันเขาเรียกมันเป็นวาสนาภายนอกนะพ่อ
ใช่ลูก มันเป็นอานิสงส์เดิมเป็นปุเพกตาปุญญาตาเป็นบุญที่ชาติปางก่อนใครทำยังไงมาก็ส่งผลไง
ครับ
ก็ดูขนาดเรียนหนังสือยังไม่ได้เรียนเลยคุณพ่อดูสินอกจากบวชเท่านั้นถึงได้เรียนอ่ะ
ครับ อาจารย์แม่ชีหน่อยอ่ะครับก็อาจารย์แม่ชีหน่อยธริญญานะ อาจารย์แม่ชีหน่อยท่านบอกว่า เราเคยเห็นกายในของ ท่านปันครั้งหนึ่ง เราอธิษฐานเรากำหนดขอดูครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่าเราเห็นครั้งเดียวแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยเพราะว่าเหมือนกับคนที่ดูแลผมไม่อนุญาตอะไรประมาณนี้ เห็นท่านพูดอย่างนั้นท่านบอกว่า กายในท่านบอกว่าโอ้ยหล่อมาก บอกหล่อมากท่านบอกว่ามีแรงดึงดูด ท่านพูดบอกว่าในจักรวาลนี้เราไม่เคยเห็นใครมีแรงดึงดูดเท่าท่านปัจจุบัน มันคืออะไรพ่อครับตรงนั้น
ก็มันเป็นบารมีทั้งนั้นแหละบารมีที่เราสร้างสมมาไง
ครับ
ทีนี้มันก็มาปรากฏ เป็นรูปลักษณ์อะไรต่างๆไม่ว่าทางจินตนาการหรือในมโนของใครก็แล้วแต่
อืมครับ
ล้วนแล้วก็เป็นสิ่งผูกมัดทั้งหมดอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาติดหรือ ใครต่อใครมาติดอ่ะ
อืมครับ
ทีนี้ พอเราไม่เห็นความจริงข้อนี้ มันไม่มีอะไรไง บุคคลที่ติดก็คือบุคคลที่ลุ่มหลงอะลูก
ครับ
ไม่ว่าจะแบบไหนก็ช่าง จนไปถึงพระอนาคามีอ่ะท่านยังว่าติดเลย
อืม
เราต้องเข้าใจข้อนี้ด้วยไง
ครับครับ
เพราะว่าโลก
คือท่าน
<laughs> ยังไงก็มี
ก็มีอยู่อะนะ
ใช่ เพราะว่าคนที่สมบูรณ์ด้วยกระแสธรรมแล้วจะได้ยินแต่เรื่องปรมัตถ์ปรมัตถ์อย่างที่เราคุยกันอย่างนี้มันเป็นเรื่องปรมัตถ์ไง
ครับ ผมมีความรู้สึกว่าเทวดาก็มาฟังเลย
ก็แน่อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าการที่คุณพ่อฝึกหมู่คณะมา30 กว่าปีเนี่ย คุณพ่อทดสอบทดลองอยู่ในท่าไหนๆคุณพ่อก็บอกหมด คือมันเห็นทุกท่าไงไม่ว่าคุณพ่อจะนอนจะนั่งจะเดินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าใครมาปรากฏในคุณพ่อปุ๊บคุณพ่อก็จะบอกเขาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จากหนักเป็นเบาอ่ะ มันคือหน้าที่มีอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
ก็ดีมันยังมีแรงยังมีแรงบ่น
ครับ
ยังมีแรงบ่นให้หมู่เพื่อนได้ฟังอยู่
อืม
มันก็กลับกันนะครับมัน ก็เหมือนพุทโธองค์ออกบวชอย่างเงี้ย
ครับ
ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องประดับประดาความหล่อความสวยความงาม อัครมเหสีสาวสมอะไรมากมายนะ
ครับ
มันก็คนละมุมเลยอ่ะ
อืมครับ
หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้ว
ในภพชาติสุดท้ายของพระองค์ท่าน ที่ท่านมีมเหสีกับ กับพระมเหสีอะผมไม่สงสัย แต่กับนางสนมเนี่ยท่านไปมีอะไรด้วยไหมพ่อหรือมันเป็นแค่ตำแหน่งเฉย
คือสมัยพุทธองค์อ่ะโดยเฉพาะพุทธองค์อ่ะ ท่านไม่ยุ่งเลย
ๆอืมอืมครับพ่อผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
ไม่ยุ่งเลยเพราะว่า อัตภาพของสติปัญญาของพุทธองค์อ่ะ
อ่าใช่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 
คือไม่ยุ่งเกี่ยวคือท่านเบื่อหน่ายอยู่แล้วเป็นพื้นฐานไง
อืมครับครับใช่ครับ มันเต็มแล้วอ่ะ
ใช่มันเต็มแล้วลูก มันไม่เหมือนพวกสาวกไงพวกสาวกบางคนก็ยังเป็นกะหรี่อยู่เลยยังเป็นแมงดาอยู่เลยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เป็นโจรอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม ครับ
พอหันกลับได้ถึงได้ไง
อ่าครับพลิกนะ
ใช่มันพลิกกลับเฉยๆนี่แหละ ก็เหมือนคุณพ่อก็เป็นเด็กก็เกเรมากใช่ไหม
ครับ
ทีนี้พอมันเห็นโทษพอถูกนี่แหละมันถึงเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ
อืม
คือความเดิมของคุณพ่อคุณพ่อไม่เชื่อว่าใครจะมารู้เราเหมือนเราไง
อืมอืมครับ
คือมันเอาความถูกต้อง แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดไง ความจริงก็เรานั่นแหละรู้เรามากกว่าใคร ใช่ไหมแต่ทีนี้
ครับ
ผู้ที่รู้เราอ่ะ ก็มีอีก เพียงแต่เขา ไม่ได้บ่งชี้เราในขณะที่เราถูกเราผิดไง
อืม
เพราะว่าความว่างเนี่ยคุณพ่อก็เชื่อเลย คือดวงตาพระริยเจ้าทั้งหลายไงมันถึงไม่มีความลับความลับถึงไม่มีในโลกไง
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นพอมันปลงใจตรงนี้โอ้ทุกอย่างก็เป็นเรื่องง่ายเลย อัตตาตัวตนก็ถูกลดละเลิกลดละเลิก พอไม่มีเราแล้วถึงมีความเข้าใจ หลอกตัวเองไม่รู้กี่ร้อยภพร้อยชาติ มาหลอกให้มาหลงไอ้หนังเน่าๆทั้งที่มันโสโครก ขี้เต็มท้องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเห็นความจริงหมดเลย ของงามๆก็เอามาปุยี่ปุยำให้มันสกปรกเข้าไปในปากไหลเข้าไปก็เกิดพิษอะไรอย่างเงี้ย เจ็บท้องปวดท้องปวดฉี่ปวดอึปวดเบา ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่อง เหตุของทุกข์ทั้งนั้น พอเรายอมรับความจริงมันเห็น ตัวรักมันเกิดไม่ได้แต่มันเป็นตัวเมตตาแทนไง มันเป็นตัวเมตตาเป็นพรหมวิหารที่อนุเคราะห์สงเคราะห์เกื้อกูลกันและกัน ทั้งที่เหม็นทั้งที่ สะเอียดสะเอียนแต่ก็ต้องทำ ก็เหมือนคนแก่ที่มาตายอยู่กับคุณพ่อนี่ เช็ดดาเช็ดก้นอะไรต่างๆ ป้อนข้าวป้อนน้ำช่วยเหลือคือให้มีเวทนาน้อยที่สุดคือให้มีความยินดีในการกระทำของพวกเราที่มีต่อท่านอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้จิตตรงนั้นก็จะปล่อย แล้วก็บอกสมาธิไปด้วยว่าทุกอย่างไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าชีวิตของมนุษย์ที่เรามาอยู่มันเป็นโลกกลาง มันเป็นที่พักแรมให้ประพฤติปฏิบัติธรรมเฉยๆเราจะขาดทุนหรือได้กำไรมันขึ้นอยู่กับเราแล้วคุณพ่อเขาชอบพูดอย่างนี้ ทีนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันมีอีกเยอะมาก <coughs> ไม่ใช่ว่าจบกระแสธรรมแล้วคือหมดเรื่องไม่ใช่ การดำเนินชีวิต ในสถานะกระแสธรรม ต้องวางตัวยังไงวางวาจายังไงต้องเกี่ยวข้องกับคนยังไง แล้วต้องอนุเคราะห์สงเคราะห์แบบไหน ที่มันจะมีประโยชน์สูงสุดสำหรับเขาเหล่านั้นนั้นเพราะเราดูปุถุชนหรือทั้งหลายทั่วไปจะเลือกเนื้อ นาบุญแต่สำหรับผู้ที่สมบูรณ์ด้วยเนื้อนาบุญเนี่ย ท่านก็ช่วยคนทุกคน ท่านไม่มีที่ต้องการเรื่องบุญแล้วไง ก็มีแต่ช่วยแต่เพื่อก็เหมือนหลวงปู่บ้านตาเนี่ยก็ช่วยชาวบ้านชาวเมืองช่วยประเทศ เห็นไหมคนเอาไปให้มากเท่าไหร่ท่านก็ช่วยหมดช่วยอะไร ก็ช่วยทุกคนท่านไม่ได้เขาต้องการบุญนะไงเหมือนพุทธเจ้านั่นแหละ ท่านเทศโปรดไม่ใช่โปรดเฉพาะพระราชามหากษัตริย์หรือคหบดีเศรษฐีทั้งหลาย ท่านก็โปรดหมดยากจนเข็ญใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าท่านเหนือทั้งหมดแล้วเหนือบุญเหนือบาปเหนือวาสนาเป็นผู้ไม่หลงมีความไม่หลงเป็นธรรมดาไง แต่มนุษย์โลกเนี่ยก็มีความอยากเขาย่อมเลือกเนื้อนา แต่เนื้อนาบุญที่เขาเลือกเขาก็ย่อมหาเลือกที่เป็นอริยชนอริยเจ้า เป็นที่ทำบุญ ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขายังมีความอยากไง เขายังมีความอยากมีความต้องการ เขาถึงเลือกเนื้อนาแต่ถ้าเราประพฤติปฏิบัติแล้ว เป็นเนื้อนาซะเองอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีส่วนพวกนั้นอีกแล้วมันมีแต่แบ่งปันไปเท่าที่ ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างทั้งหมดเลยลูก เป็นที่พักชั่วคราวเฉยๆ สุดท้ายก็จากไปโดยสวัสดี นั่นคือผู้มีชัย คำว่ามีชัยมันก็หมดตัวหมดตนนั่นแหละหมดอัตตาตัวตน มันก็ยอมรับความจริงทุกอย่างทุกอย่างก็มีหนึ่งเดียวแล้วทีนี้
ครับ
แต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดน้ำเหลืองน้ำนองอะไรก็แล้วแต่ มันก็หนึ่งเดียวทุกอย่างมีเหตุหมด มีเหตุมีเหตุมีเหตุทั้งหมดถึงมีผล ทีนี้ถ้าเราทำความเข้าใจ ละเหตุ ละเหตุ แห่งการเกิด ละเหตุแห่งตน ละเหตุแห่งอัตตามันก็ย่อมสิ้นไป เพราะเราละได้เราไม่สร้างความเห็นเพิ่มเติมไงเห็นแค่ไหนก็เห็นแค่นั้นก็เหมือนตามีหน้าที่เห็นอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เห็นเฉยๆแต่เราไม่เพิ่ม หูก็มีหน้าที่ได้ยินเสียงแต่ไม่เพิ่ม รู้ก็มีหน้าที่รู้แต่ไม่เพิ่ม อย่างเงี้ยมันก็ส่งคืนหมดเลย พอส่งคืนหมดเลยมันก็เป็นสักแต่ว่าแล้วทีนี้ก็เหมือนพาหิยะนะ
ครับ
พาหิยะก็เป็นพระอรหันต์ก็ตอนนั้นแหละก็จบเลย พุทโธถึง เชิดชูและยกยอท่านว่าเป็นเอกทคะนะ เป็นหนึ่งในที่ผู้บรรลุธรรมไวที่สุด
ครับ
ก็เหมือนกัน เราก็หนึ่งในนั้นเราต้องให้ความเข้าใจหรือให้กำลังใจตัวเองให้เป็น เราก็มีกิเลสตัณหาราคะอุปทานมากมายเหมือนทุกชีวิต แต่เราเจอคำสอนแล้วเราต้องเอาคำสอนให้เป็นประโยชน์ให้ได้ต่อดวงจิตของเราเอง เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่งั้นเราก็ มาเที่ยวเสียเวลาของการเกิด เพราะว่าปัจจุบันมันเป็นอนาคตของอดีตใครจะยอมรับไม่ยอมรับมันก็เป็นของมันอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นอดีตของอนาคต ถ้าเราเห็นปัจจุบันได้ มันก็จบปัจจุบันได้เมื่อเห็นมันก็หยุดกับผู้เห็นได้ เห็นผู้เห็นรู้ผู้รู้ มันก็ก่อเกิดไม่ได้ แล้วทีนี้ พอมันไม่มีอะไรก่อเกิดแล้วซึ่งอาการของใจ